คลิปนี้จะพามารู้จักกับเจ้าพวกมังกรผู้พิทักษ์ Guardragon กันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์มังกรล้วนๆเลยนะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเจ้ามังกรเหล่านั้นจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Guardragon ครับผมการ์ดเนี่ยคือมาจากคำว่า guardian นะครับแล้วก็เอามาผสมปนเปกับคำว่า dragon กลายเป็นคำว่า Guardragon นะครับซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยว่ามังกรผู้พิทักษ์นั่นเองครับซึ่งเจ้าพวกมังกรผู้พิทักษ์เหล่านี้นะครับก็มีจำนวนการ์ดพอสมควรนะครับแล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบมอนสเตอร์เผ่ามังกรอยู่แล้วนะครับก็น่าสนใจมากสำหรับเจ้าพวก Guardragon เหล่านี้นะครับซึ่งก็จะขอเรียกว่าเป็นมังกรผู้พิทักษ์ก็แล้วกันโอเคนะวันนี้ผมก็มีการ์ดทั้งหมด สิบห้า ใบที่เป็นของ Guardragon หรือมังกรผู้พิทักษ์มาพูดคุยให้ฟังนะครับโดยที่ว่ามีมอนสเตอร์อยู่ถึง สิบ ตัวรวมทั้งมีการ์ดเวทมนต์กับดักอีก ห้า ใบกันไปเลยครับผมงานนี้จุใจแน่นอนกับเจ้าพวกมอนสเตอร์มังกรผู้พิทักษ์เหล่านี้นะครับคือต้องบอกว่าพวกมังกรผู้พิทักษ์เหล่านี้ผมลอง search ดูมันก็ไม่มีบทในอนิเมะนะครับก็เป็นการเล่นกันตามเคยนะครับผมเล่นกันในเกมโดยเฉพาะแล้วก็ใครที่แบบชอบพวกมังกรสวยๆงามๆดูสง่าหน่อยดูเท่หน่อยนะผมว่า deck เนี้ยเหมาะนะครับผมเออสำหรับแบบว่าคนที่เล่นไม่ใช่แค่ว่าว่าเน้นเอฟเฟกต์อย่างเดียวแต่ว่าเน้นความเท่ด้วยอย่างเช่นตัวผมเป็นต้นนะครับบางทีผมจะจัด deck เนี่ยผมก็ดูความเท่ของพวกมอนสเตอร์เหล่านั้นด้วยนะครับแล้วก็แค่ดู artwork ของเจ้าพวกเนี้ยก็เพลินตาและน่าเล่นขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะนำทุกคนเข้าไปรู้จักกับเจ้าพวกมังกรผู้พิทักษ์นี้ทีละตัวทีละตัวนะครับก็ไล่ตามเลเวลไปมาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่ามังกรผู้พิทักษ์โพรมิเนซิสครับผมมังกรผู้พิทักษ์โพรมิเนซิสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่ามังกรเลเวลหนึ่งพลังโจมตี ห้าร้อย ป้องกัน สองร้อย การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันโดยเอฟเฟกต์แรกนะครับเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field ลงไปสุสานได้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราแล้วก็มอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับจะมีพลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point ไปจนกว่าจะจบ turn ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเราแล้วมอนสเตอร์ธรรมดาของเราถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถอัญเชิญตัว Prominesis ตัวนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งถ้าตัว Prominesis ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับถ้าต้องออกจาก field ไปปุ๊บต้องถูกรีมูฟนะครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์แห่งจอกดาราครับผมมังกรผู้พิทักษ์แห่งจอกดาราเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลหนึ่งพลังโจมตี สี่ร้อย ป้องกัน สี่ร้อย บอกก่อนนะครับว่าไอชื่อจอกดาราเนี่ยมันคือ World Chalice ครับผมซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งเหมือนกันครับคือเป็น World Chalice ด้วยแล้วก็เป็นมอนสเตอร์ที่เป็นมังกรผู้พิทักษ์ด้วยน่ารักจริงๆเลยนะเจ้าตัวนี้เอฟเฟกต์ของมังกรผู้พิทักษ์แห่งจอกดารานี้หรือ World Chalice Guardragon ตัวนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะ คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่มีการลิงก์อยู่บน field ของเราตกเป็นเป้าเอฟเฟกของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักเมื่อไหร่ เมื่อมีการใช้งานเอฟเฟกเหล่านั้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือลงไปสู่สุสานได้ หลังจากนั้นทำให้เอฟเฟกนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับ ส่วนเอฟเฟกที่ สอง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นก็คือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญลงไปบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษในจุดที่ link marker ชี้ไปนั่นเองครับก็เห็นได้ว่ามีการพูดถึงมอนสเตอร์ลิงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าพวกไอ้มังกรผู้พิทักษ์เหล่านี้มันก็มีมอนสเตอร์ลิงอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะที่เอามาเล่นการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์ยุสเทียครับผมมังกรผู้พิทักษ์ยุสเซียเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุน้ำเผ่ามังกรเลเวลสองพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับซึ่งเจ้านี่แหละนะเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นมังกรผู้พิทักษ์ที่เป็นมอนสเตอร์ธรรมดานะครับการ์ดที่บอกไปเมื่อกี้ก็จะมีการพูดถึงพวกแบบมอนสเตอร์ธรรมดาบ้างใช่ไหมครับเออก็เอาถ้าเราจัด deck แบบ Guardragon หรือมังกรผู้พิทักษ์อย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่การ์ดใบนี้เข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับโดยการ์ดใบนี้ text card ของมันคือแบบเขียนเป็นกวีเลยครับผมปกติ text card มันจะเขียนเป็นพวกแบบว่าข้อมูลของมอนสเตอร์ตัวนั้นใช่ไหมครับเออแต่ว่าเนี่ยเขียนเป็นกวีกวีนั้นเขียนว่าอะไรครับหลั่งน้ำตาผ่านไปในดวงดาวชะตากรรมแสนยาวนานใกล้จบลงประตูเทพย่อมมลายเป็นฝุ่นผงขอวิญญาณเหล่านั้นจงสถิตดินครับผมเออก็คือทุกอย่างเหมือนกับว่าจะสูญสลายแล้วอะไรเงี้ยก็ขอให้วิญญาณเหล่านั้นสถิตอยู่ในธรณีไปนั่นเองนะครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์กามิเดสครับผมมังกรผู้พิทักษ์กามิเดสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือถ้ามีมอนสเตอร์ธรรมดาของเราถูกส่งลงไปสู่สุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับนั่นก็คือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วมอนสเตอร์เผ่ามังกรของเรามีอยู่บนมือนะเราสามารถส่งมังกรจากบนมือของเราหนึ่งตัวลงไปสุสานแล้วก็เอาการ์ดใบนี้จากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์อันเดรกครับผมมังกรผู้พิทักษ์อันเดรกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลสี่พลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หกร้อย การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้โดยการ์ดใบนี้เนี่ยจะต้องถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดเท่านั้นเลยครับผมและการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากใน deck หรือจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้สำเร็จนะครับพลังโจมตีและพลังป้องกันของมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจนกว่าจะจบ turn ถัดไปครับผมอ่าก็ถือว่าไม่ธรรมดานะเพราะว่าพลังโจมตีของมันตั้งต้นก็ สองพัน แล้วอะครับถ้ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาพลังของมันก็จะกลายเป็น สี่ พัน ไปจนถึง turn หน้าได้เลยทีเดียวครับแหมปกติจะแค่จบ turn ใช่ไหมส่วนเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จหรือการ์ดใบนี้ที่ถูก remove ออกจากเกมอยู่เนี่ยถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้นะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปครับผมนี่เห็นไหมว่าเลเวลของเจ้าพวกมังกรผู้พิทักษ์เนี่ยไล่มาหนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะครับแต่ว่าอันต่อไปก็จะกลายเป็น เก้า เลยครับผมก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้คือมังกรผู้พิทักษ์แห่ง World Legacy เมโลดาร์คครับผมมังกรผู้พิทักษ์แห่ง World Legacy เมโลดาร์คเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวล เก้า พลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน สามพัน เอฟเฟกต์ของตัวเมโลดาร์คนะครับมีอยู่ถึง สาม อย่างด้วยกันนะเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ของมันก่อนเลยนะครับคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone นะครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งพลังโจมตีและพลังป้องกันจะลดลง ห้าร้อย point คูณจำนวนมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่อยู่บน field ของเราครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง กับเอฟเฟกต์ที่ สาม สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่ สอง ก่อนเลยนั่นก็คือเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาที่อยู่ในสุสานหรืออยู่บนมือของเรา สอง ตัว รีมูฟออกจากเกมไปแล้วก็อัญเชิญตัวเมโลดาร์กตัวนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ สาม ของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้เราจะสามารถเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวที่มีเลเวล เก้า โดยต้องมีธาตุและเผ่าดั้งเดิมเป็นคนละธาตุคนละเผ่ากับตัวนี้นะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นจากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์อากาเปนครับผมมังกรผู้พิทักษ์อากาเปนเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุมืดเผ่ามังกรลิงก์สองพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่ามังกรสองตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับผมเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ สอง อย่างนะครับโดยเอฟเฟกต์แรกของมันนะคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่ามังกรเท่านั้นครับเออคือเหมือนกับเป็นตัวที่เกิดมาเพื่อบังคับเลยว่าเองต้องเล่นมอนสเตอร์มังกรนะจ๊ะตัวเธอส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับเอฟเฟกต์นี้จะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือในช่วง main phase ของเราอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรจาก Extra Deck ลงมาบน field แบบพิเศษหนึ่งตัวครับผมโดยอัญเชิญลงมาบน field ของเราหรือจะอัญเชิญลงไปใน Extra Monster Zone ก็ได้นะครับโดยพื้นที่ field ของเราธรรมดาหรือ Extra Zone ที่อัญเชิญไปจะต้องมีจุดที่ Monster Link สอง Link ชี้ไปนะครับผมก็คือเป็นการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบง่ายๆจาก Extra Deck แต่ว่าวิธีการอัญเชิญมันก็จะยุ่งยากนิดนึงตรงที่แบบต้องให้ลิงก์ประสานไปที่จุดจุด field นั้นนะครับมันถึงจะสามารถอัญเชิญได้นะการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์ เอล พี ครับผมมังกรผู้พิทักษ์ เอล พี เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุมืดเผ่ามังกรลิงก์หนึ่งพลังโจมตี หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่ามังกรที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะครับหนึ่งตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับผมเออถือว่าอัญเชิญค่อนข้างง่ายแต่ status ค่อนข้างง่อยทีเดียวนะ นะครับผมเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับก็มีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับผมคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่ามังกรเท่านั้นครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง ก็เช่นกันเล็งตรง field ที่มีมอนสเตอร์ลิงก์เนี่ยชี้ลิงก์ไป สอง ตัวพร้อมกันนะครับแล้วก็เลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกร หนึ่ง ตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับซึ่งเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษนี้ของ เอล พี ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเช่นกันนะครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์พิสตีครับผมมังกรผู้พิทักษ์พิสตีเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุมืดเผ่ามังกรลิงก์หนึ่งพลังโจมตี หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่ามังกรหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะครับผมอยากให้ทุกคนดูลิงก์ของเจ้านี่นะลิงก์ของเจ้าเนี่ยชี้ไปขวาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นลิงก์ของตัว แอล พี ตัวเมื่อกี้ชี้ไปซ้ายครับก็ยกตัวอย่างเช่นว่าแบบมอนสเตอร์ลิงก์สองตัวชี้ลิงก์ไปจุดเดียวกันอ่ะสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยยืนแล้วก็มี monster zone ตรงกลางว่างอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษของพวกมันก็ใช้อัญเชิญไปตรงนั้นแหละครับเพราะว่าลิงก์ของมอนสเตอร์ลิงก์สองตัวชี้ไปที่จุดๆนั้นพร้อมกันนั่นเองครับตัวของพิสตีก็เหมือนกันนะครับถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone เราอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวอื่นไม่ได้เลยยกเว้นเผ่ามังกรนะส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามีจุดจุดหนึ่งที่ลิงก์ของมอนสเตอร์ลิงก์สองตัวชี้ไปพร้อมกันที่จุดจุดนั้นนะครับ monster zone ตรงนั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่ถูกรีมูฟออกจากเกมไปหรือจะเป็นตัวที่อยู่ในสุสานก็ได้นะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยเอฟเฟกต์อัญเชิญแบบพิเศษนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์แห่งเวิลด์ชาลิสอามาดูครับผมมังกรผู้พิทักษ์แห่งเวิลด์ชาลิสอามาดูเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลเก้าพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพันหกร้อย ครับหรือจะเรียกว่ามังกรผู้พิทักษ์แห่งจอกดาราก็ได้นะครับผมไอตัวนี้เนี่ยเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ลิงก์สามตัวในการอัญเชิญฟิวชั่นลงมานะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสังเกตไหมว่าปกติเวลาผมไล่ไปนะครับผมจะไล่พวกแบบมอนสเตอร์ในซีรีส์ไหนก็ตามนะไล่ไปเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นก่อน synchro ตามมา Xyz แล้วก็ลิงก์นะครับแต่ว่าอันเนี้ยขอเล่าลิงก์ก่อนแล้วก็มาฟิวชั่นเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ลิงก์สามตัวซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเป็นไอพวกตัวเมื่อกี้แหละโดยไอตัวนี้เนี่ยสามารถอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมาได้ด้วยวิธีการฟิวชั่นและอีกวิธีหนึ่งที่เป็นเอฟเฟกต์ของตัวมันเองเท่านั้นเลยนะครับผมวิธีการของตัวมันเองเนี่ยก็คือเราสามารถ release monster link สามตัวบน field ของเราแล้วอัญเชิญตัวของอามาดูตัวนี้ลงมาบน field โดยไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นก็ได้นะครับเออก็อัญเชิญแบบพิเศษด้วยสองวิธีนี้แต่ว่าก็เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่โอเคเหมือนกันนะครับแปลกดีนะใช้คำนี้นะครับในการที่แบบอัญเชิญมันลงมาได้ต้องใช้มอนสเตอร์ลิงก์ถึงสามตัวอย่างนี้นะส่วนเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะคือการ์ดใบนี้สามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายทุกตัวได้ตัวละหนึ่งครั้งครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ประกาศโจมตีใส่มอนสเตอร์ลิงก์ของอีกฝ่ายหนึ่งเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ลิงก์ของเราที่มีจำนวน link marker เท่ากับมอนสเตอร์ลิงก์ของอีกฝ่ายตัวนั้นนะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นของเรานะครับจากบน field หรือจากสุสานเนี่ยรีมูฟออกจากเกมไปได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายทิ้งไปและทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้รับความเสียหายตามพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปด้วยครับนี่ก็จะเป็นมอนสเตอร์สิบตัวนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักกันบ้างแล้วนะครับการ์ดเวทมนต์กับดักก็มีอยู่ห้าใบโดยที่ว่ามีการ์ดเวทมนต์สามแล้วก็กับดักสองนั่นเองครับ มาเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับเขตอาคมมังกรผู้พิทักษ์ครับเขตอาคมมังกรผู้พิทักษ์เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับโดยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นก็คือเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่อยู่บน field ของเราหนึ่งตัวนะครับแล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยพลังโจมตีกับพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน link marker ของมอนสเตอร์ link ที่อยู่บน field ณเวลานั้นเนี่ยจำนวน link marker เท่าไหร่ก็คูณหนึ่งร้อยไปโดยพลังโจมตีนี้จะเพิ่มขึ้นไปจนกว่าจะจบ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือ turn ละครั้งถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์เผ่ามังกรจะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเพียงตัวเดียวนะครับเราสามารถเอามอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวจากใน deck หรือจากบนมือส่งลงไปสุสานแทนได้ครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์แห่ง World Legacy ครับผมมังกรผู้พิทักษ์แห่ง World Legacy เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้ก็มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะเมื่อการ์ดใบนี้มีการใช้งานแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากสุสานของเราหนึ่งตัวหลังจากนั้นนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองก็ turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นย้ายไปยัง main monster zone จุดอื่นของเราได้ครับผมเออย้ายเพื่ออะไรย้ายเพื่อการใช้เอฟเฟกต์ลิงก์แบบว่าชี้ไปสองจุดพร้อมกันแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้นั่นแหละครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์จุติครับผมมังกรผู้พิทักษ์จุติเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เอฟเฟกต์ของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบให้เราเลือกมอนสเตอร์ฟิวชั่นหนึ่งตัวจาก Extra Deck ของเรานะครับหลังจากนั้นส่งมอนสเตอร์ที่เป็นวัตถุดิบจากบน field หรือจากสุสานเนี่ย remove ออกจากเกมไปเมื่อ remove วัตถุดิบเสร็จแล้วปุ๊บเราก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาได้โดยที่ว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้อัญเชิญนะครับต้องเป็นมอนสเตอร์ลิงเท่านั้นด้วยครับการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์ถล่มโลกครับมังกรผู้พิทักษ์ถล่มโลกเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้เอฟเฟกต์ของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกต์นั้นก็คือ Release Monster เผ่ามังกรหนึ่งตัวบน field ของเราหลังจากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่บน field สองใบแล้วก็ทำลายทิ้งไปครับผมแหมถล่มโลกจริงๆทำลายการ์ดตั้งสองใบเนี่ยการ์ดใบต่อไปมังกรผู้พิทักษ์ตื่นจากนิทราครับผมมังกรผู้พิทักษ์ตื่นจากนิทราเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้ก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะครับคือหงายสองใบใช้งานเอฟเฟกต์ซ้อนกันไม่ได้นะเอฟเฟกต์ของมันก็คือเอามอนสเตอร์เอฟเฟกต์หนึ่งตัวจากบนมือส่งลงไปสุสานหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาเผ่ามังกรหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานนะครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งป้องกันบน field ครับเออก็เห็นเหมือนกันนะครับว่ามังกรผู้พิทักษ์หลายตัวเนี่ยมันก็ต้องอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งป้องกันนะก็สมกับเป็นมอนสเตอร์มังกรผู้พิทักษ์นะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิบห้า การ์ด Guardragon หรือมังกรผู้พิทักษ์อย่างที่ว่าไปนะครับก็มี World Chalice หรือจอกดาราหรือจะเป็นแบบว่า World Legacy สมบัติของดวงดาวอย่างเงี้ยโผล่มาให้เห็นบ้างเหมือนกันก็คงอีกไม่นานนะเดี๋ยวจะมี World Chalice World Legacy อะไรพวกนี้ตามมาอีกทีนึงด้วยครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเจ้าพวก Guardragon เหล่านี้นะครับเคยใช้กันบ้างไหม มี combo นู่นนี่นั่นแนะนำอะไรอย่างนี้นะครับในการที่จะเล่น deck นี้ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เพราะว่าเท่าที่ผมดูนะครับมันอาจจะเอาไปเล่นกับพวกแบบ Hieratic Dragon อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ามันมีการพูดถึงพวกแบบมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่เป็นตัวธรรมดาหรือกระทั่งแบบเป็นมอนสเตอร์มังกรคลาสสิกอย่าง Blue Eye อย่างเงี้ยก็อาจจะเอามาเล่นได้นะครับเออเพราะว่าเรื่องของมังกรที่เป็นตัวธรรมดาก็มีเยอะอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงมีข้อมูลเสริมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าฟังคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ